เด็กเล็กเบิกบาน พัฒนาการสมวัย ผู้ปกครองอุ่นใจ พร้อมก้าวไปสู่สังคม โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งเขมราฐรังสฤษฎิ์ ตั้งอยู่เลขที่ 213 หมู่ 5 ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 53 ตารางวา ถือกำเนิดขึ้นจากนโยบายของผู้บริหารเทศบาล ที่ต้องการพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ ตามเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาที่ว่า เก่ง ดี และมีความสุข โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เดิมโรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งใต้เขมราฐรังสฤษฎิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขต 1 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ต่อมาจำนวนนักเรียนได้ลดน้อยลง ทางราชการจึงได้ยุบรวมกับโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งอภิวังวิทยาลัย ทางเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งจึงได้ขอใช้พื้นที่และอาคารเรียนเก่า ตั้งเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ต่อมาในปีพ.ศ. 2553 ได้เริ่มจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นอนุบาล 3
มีนางจุลลักษณ์บัวชุม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีพนักงานครูเทศบาลจำนวน 3 คน มีพนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน 3 คน มีบุคลากรสนับสนุนการสอนจำนวน 1 คน ภารโรงจำนวน 1 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 2 คน
ด้านการบริหารงานของโรงเรียน แบ่งโครงสร้างงานออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบุคลากร และฝ่ายบริหารงานทั่วไป สัญลักษณ์โรงเรียน เป็นรูปกาแลตั้งอยู่เหนือเสื้อหม้อห้อม ล้อมรอบด้วยช่อดอกใบคราม ซึ่งแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมไทยพวน และความอุดมสมบูรณ์ของการทำกสิกรรม สีประจำโรงเรียนคือสีชมพูน้ำเงิน แสดงถึงความน่ารักและรอบรู้อย่างชาญฉลาด ปรัชญาโรงเรียน สติมั่น กตัญญู รู้หน้าที่ สามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม
วิสัยทัศน์โรงเรียน เน้นพัฒนาการ สู่มาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้คู่ภูมิปัญญา บริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจโรงเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรครู ให้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาแบบครบวงจร และประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เสริมสร้างสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน เป็นโรงเรียนชุมชนไทยพวน ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยพวน ผ่านกระบวนการเรียนรู้อย่างมีแบบแผน หมายถึง การปลูกฝังให้นักเรียนได้รับการอบรมเลี้ยงดูที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส มีสติปัญญาเหมาะสมกับวัย และอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อัตลักษณ์โรงเรียน อู้ไทยพวนม่วนหู หมู่เฮาฮู้เรื่องม่อฮ่อม ผลงานของโรงเรียนที่ได้รับรางวัล ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาระดับปฐมวัย ในระดับประเทศครั้งที่ 11 ที่จังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลชนะเลิศและโล่ประกาศเกียรติคุณ จากการแข่งขันการประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาระดับปฐมวัย ในระดับภาคเหนือครั้งที่ 18 ที่จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันจัดสวนถาด งานแข่งขันทักษะทางวิชาการครั้งที่ 18 จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับอนุบาล ในงานแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคเหนือครั้งที่ 18 ที่จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากการแข่งขันทายซิเสียงอะไรเอ่ย ในงานแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคเหนือครั้งที่ 18 ที่จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากการแข่งขันตัวต่อเสริมทักษะ ในงานแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคเหนือครั้งที่ 18 ที่จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2562 และได้เข้าร่วมการแข่งขันโครงงานระดับอนุบาล ในงานแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 18 ที่จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2562